เสาศิลาเนี่ย โดนลมพัดน่ะ เสาศิลาโดนลมพัด ยังโอนเอียงแต่จิตของพระอริยะเนี่ย ไม่มีโอนเอียงด้วยลมหรือในอารมณ์ในลมใดๆกันเนี่ย
ลมใดๆ
ไม่มีโอนเอียงเพราะจิตเป็นหนึ่ง เปรียบเหมือน จิตที่เหนืออารมณ์ไม่มีหวั่นไหวในอารมณ์นั้น จิตที่เหนืออารมณ์ ไม่มีอะไรจะหวั่นไหวในอารมณ์นั้นเลยอริยะไม่มีหวั่นไหวในอารมณ์นั้น รู้เท่านั้นเองรู้แล้วท่านก็ละ รู้แล้วท่านก็ละ ถึงว่าไม่หวั่นไหว ใช่ไหมภูเขาที่สูงใหญ่อ่ะ โดนฝน ลงใช่ไหมโดนฟ้าผ่าก็แตกหักลงมาได้แต่จิตของอริยะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มากระทบท่านก็ไม่เคยหวั่นไหว เพราะท่านไม่เอา ที่ธาตุดินธาตุลมมากระทบก็รูปนี้ก็มีธาตุดินธาตุลม เห็นแล้วก็ไม่หวั่นไหว อย่างสิ่งนี้ธาตุสี่ใช่ไหมมากระทบโอ้ยก็ไม่หวั่นไหว
อืม
จะใหญ่โอ้ยจะอยากไม่มีก็ไม่หวั่นไหว เนี่ยอริยะ ก็รู้เท่านั้นนะ ไม่ได้หวั่นไหวอะไรเลย ว่าโอ้ยนี่ ทำไม เห็นอะไรก็รู้แต่ว่าอันนั้นก็ธาตุสี่มันก็เป็นดินน้ำลมไฟ มันก็ไม่ได้เห็นเป็นอะไรเลย ก็เห็นแค่นั้นต่อไปก็สลายลง คืนสู่ธรรมชาติ เราเองเอาเห็นคนงามคนเด่นคนดัง เดี๋ยวก็ลงไปเป็นธรรมชาติตายไงเดี๋ยวก็ไปแก่ไปเจ็บไปตายมันมองไงมันก็ไม่ได้เห็นลงสักที ก็มันก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้น แล้วจะไปหลงอะไร